ก่อนที่เราจะมารับชมวิดีโอกันในวันนี้ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์มีหนังสือหุ้นดีๆมาแนะนำค่ะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้เลยที่ลิงก์ใต้วิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับหุ้นพอดแคสต์ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวหุ้นให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข่าวหุ้นต่างๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ WFX ลั่นเทรดวันแรกคึกคักโบรกให้เป้าสูงสุด 11.50 บาทต่อหุ้น WFX หรือ WFX ได้ฤกษ์เข้าเทรดในเซ็ตวันแรก 23 ธันวาคม ผู้บริหาร FA มั่นใจนักลงทุนให้การตอบรับคึกคัก เหตุพื้นฐานแกร่ง นำเงินระดมทุนขยายกำลังผลิตเส้นด้ายยางยืดเพิ่มอีก 1.24 หมื่นตันต่อปี ด้านกูรูประเมินกำไรเติบโตเฉลี่ย 79% ต่อปี เคาะราคาเป้าหมายในกรอบ 9.60 ถึง 11.50 บาทต่อหุ้น นายแมนพงษ์ เสนานรงค์ รองผู้จัดการหัวหน้าฝ่ายงานผู้ออกหลักทรัพย์ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลท.เปิดเผยว่า ตลาดหลักทรัพย์รับบริษัท เวิลด์เฟล็กซ์ จำกัดมหาชน เข้าจดทะเบียนและเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ในกลุ่มอุตสาหกรรมสินค้าอุปโภคและบริโภค หมวดแฟชั่น โดยใช้ชื่อย่อในการซื้อขายหลักทรัพย์ว่า WFX ในวันที่ 23 ธันวาคม 64 โดย WFX ประกอบธุรกิจผลิตเส้นด้ายยางยืด 2 ประเภท ได้แก่เส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบแป้ง และเส้นด้ายยางยืดชนิดเคลือบซิลิโคน โดยจำหน่ายสินค้าให้แก่ลูกค้าทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้ตราสินค้าของบริษัททั้งหมดจำนวน 7 ตราสินค้า ได้แก่ Worldflex Thaitex Qualiflex LT Rubber ช้างไทย Pegasus Blue Pegasus China กำลังการผลิตจริงของเส้นด้ายยางยืดทุกขนาดรวมกันประมาณ 36,000 ตันต่อปี ภายใต้แนวคิด A Manufacturer of High Quality Natural Rubber Thread ซึ่งบริษัทมีความได้เปรียบในการแข่งขันในตลาดโลก จากการที่ประเทศไทยเป็นผู้ผลิตน้ำยางข้นอันดับหนึ่งของโลก และมีน้ำยางคุณภาพดี และมีปริมาณเพียงพออย่างสม่ำเสมอ ทั้งนี้ WFX มีทุนจดทะเบียนชำระแล้วหลัง IPO 464.20 ล้านบาท มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 1 บาท ประกอบด้วยหุ้นสามัญเดิมจำนวน 122.20 ล้านหุ้น และหุ้นสามัญเพิ่มทุนจำนวน 142 ล้านหุ้น โดยเสนอขายหุ้นเพิ่มทุนต่อประชาชนในราคาหุ้นละ 7.20 บาท มูลค่ารวมระดมทุนทั้งหมด 1,022.40 ล้านบาท และมูลค่าหลักทรัพย์ณราคา IPO 3,342.24 ล้านบาท นายชวลิต ตียาเตชาชัย ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร WFX มั่นใจว่าหุ้น WFX จะได้รับความสนใจจากนักลงทุนอย่างคึกคัก เนื่องจากบริษัทเป็นหนึ่งในผู้ผลิตเส้นด้ายยางยืดรายใหญ่ระดับโลก ที่มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และเป็นรายแรกที่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ โดยผลการดำเนินงานในช่วงที่ผ่านมา เติบโตอย่างแข็งแกร่งในฐานะผู้นำตลาด จากผลิตสินค้าที่มีความหลากหลาย และแผนการขยายฐานลูกค้าเดิม และลูกค้าใหม่ เห็นได้จากผลการดำเนินงานงวด 9 เดือนแรกของปี 64 ที่สามารถสร้างสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยมีรายได้รวม 2,590 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 874 ล้านบาท หรือ 51% เทียบงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีรายได้รวม 1,715 ล้านบาท และมีกำไรสุทธิ 188 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 129 ล้านบาท หรือ 218% เทียบงวดเดียวกันของปีก่อนที่มีกำไรสุทธิ 59 ล้านบาท โดยอัตรากำไรขั้นต้น Gross Profit Margin อยู่ที่ 15.96% และกำไรสุทธิ Net Profit Margin อยู่ที่ 7.27% จากแผนระดมทุนและเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อรองรับแผนเพิ่มผลิตอีก 12,400 ตันต่อปี ในช่วง 1-2 ปีข้างหน้า จากปัจจุบันกำลังการผลิตอยู่ที่ 35,000 ตันต่อปี จะเพิ่มโอกาสการเติบโตให้กับ WFX ในช่วง 1-3 ปีข้างหน้าได้เป็นอย่างมาก รองรับแผนการก้าวขึ้นสู่ความเป็นผู้นำอันดับหนึ่งในตลาดโลก ภายใน 3 ปีข้างหน้า พร้อมกันนี้ผู้ถือหุ้นทุกท่านที่ลงทุนร่วมไปกับ WFX สบายใจได้เพราะกลุ่มผู้ถือหุ้นรายใหญ่ยืนยันว่าจะไม่มีการขายหุ้นออกมา ทั้งนี้ WFX มีวัตถุประสงค์ในการนำเงินที่ได้จากการเสนอขายหลักทรัพย์ครั้งนี้ หลังหักค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเสนอขายหลักทรัพย์ เป็นจำนวนเงินสุทธิประมาณ 998.12 ล้านบาท โดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนคือ 1. ใช้เป็นเงินทุนในการขยายโรงงาน ผลิตเส้นด้ายยางยืด 350 ล้านบาทภายในปีหน้า 2. ชำระคืนเงินกู้แก่สถาบันการเงิน 400 ล้านบาทภายในปี 64 และ 3. เป็นทุนหมุนเวียนในกิจการ 248.12 ล้านบาทภายในปี 65 FA มั่นใจ WFX สร้างผลตอบแทนดี รับพื้นฐานแกร่ง นายรัฐชัย ธีรธนาวัฒน์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารร่วม ฝ่ายวานิชธนกิจด้านตลาดทุนบริษัทหลักทรัพย์ KTBST จำกัดมหาชน ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินและผู้จัดการการจัดจำหน่าย และรับประกันการจัดจำหน่ายหุ้นสามัญเพิ่มทุนให้กับประชาชนทั่วไปของ WFX มั่นใจว่าหุ้น WFX จะเป็นหุ้นน้องใหม่ที่สามารถสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับนักลงทุน เนื่องจากมีปัจจัยพื้นฐานที่แข็งแกร่ง เนื่องจากมีประสบการณ์ดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานกว่า 30 ปี ทำให้มีองค์ความรู้และเป็นที่ยอมรับของลูกค้าทั้งในและต่างประเทศ และการกระจายหุ้น IPO นี้ได้มีนักลงทุนสถาบันกองทุนส่วนบุคคล และนักลงทุน High Net Worth ให้ความสนใจเข้าจองซื้อ เป็นการตอกย้ำให้เห็นถึงความเชื่อมั่นที่มีต่อธุรกิจของบริษัท เนื่องจากมองเห็นถึงศักยภาพ การเติบโตอย่างแข็งแกร่งและยั่งยืนในอนาคต โบรกให้ราคาเหมาะสมในกรอบ 9.60 ถึง 11.50 บาทต่อหุ้น บริษัท KGI ประเทศไทย คาดกำไรสุทธิปี 64-65 ของ WFX โตเฉลี่ย 133% โดยประเมินว่าบริษัทจะมีกำไรสุทธิในปี 64 จะโตแรงถึง 369% จากปีก่อน เป็น 271 ล้านบาท เพราะได้แรงหนุนจากทั้งปริมาณการขายและราคาขายที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งปี 65 คาดกำไรโตได้ต่อเนื่อง เป็น 313 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 15% จากปีนี้ จากปริมาณการขายที่คาดยังเพิ่มขึ้น และการขยายกำลังผลิตเพิ่มอีก 1.24 หมื่นตัน ในปี 65 ถึงปี 66 นั่นเอง ส่วนด้าน Country Group ประเมิน WFX มีมูลค่าเหมาะสมปี 65 ที่ 9.60 บาทต่อหุ้น ด้วยวิธี PE Multiple โดยใช้กำไรต่อหุ้นปี 65 ที่ 0.59 บาท เพื่อสะท้อนการเติบโตที่ต่อเนื่องของผลประกอบการในปี 65-66 จากการเติบโตตามฐานลูกค้าเดิมที่ได้อานิสงส์จากการฟื้นตัวของเศรษฐกิจทั่วโลกและการขยายฐานลูกค้าใหม่ไปยังประเทศต่างๆ และกำหนดเป้าหมาย PE ปี 65 ที่ระดับ 16.2 เท่า อิงกับค่าเฉลี่ยของบริษัทที่มีลักษณะธุรกิจใกล้เคียงกับบริษัท โดยคาดกำไรสุทธิปี 64-66 เติบโต 76% ต่อปี คาดรายได้จากการดำเนินงานในปี 64-66 อยู่ที่ 3.3 3.7 และ 4.1 พันล้านบาท ตามลำดับสนับสนุนจากการขยายกำลังการผลิตเพื่อรองรับความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นทั้งจำหน่ายสินค้าให้แก่ลูกค้าเดิม ในปริมาณเพิ่มมากขึ้นสอดคล้องกับสภาวะเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวในแต่ละประเทศ และการขยายฐานลูกค้าใหม่ด้านอัตราค่าใช้จ่ายในการขาย และบริหารต่อยอดขายที่ 4.9% 4.7% และ 5% ในปี 64-66 ตามลำดับ เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารส่วนใหญ่เป็นค่าใช้จ่ายคงที่ เพื่อนๆ มีความคิดเห็นยังไงกับหุ้น WFX บ้างคะ พิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะ ทางช่องหุ้นพอดแคสต์อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆ ค่ะ สำหรับข่าวหุ้นในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ และขอขอบคุณข้อมูลหุ้นต่างๆ จาก eFinance ไทย ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์กด Subscribe ให้กับเราด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ